สวัสดีค่ะ พบกันกับช่อง PigBear อีกแล้วนะคะ
Are you listening?
วันนี้นะคะมีเกมสนุกๆมาให้ทุกคนได้ดู แต่ว่า ทำไมวันนี้ใส่ชุดดำกันหมดเลยวะ ไปไหนไปเนี่ยเอ้ย อ่ะทุกคนขาเรากลับมาแล้วแล้วเราก็กลับมาอัดเลยนะคะ มีเกมสนุก
กลับมาจากไหนอ่ะ
สำหรับเกมวันนี้นะคะ ชื่อว่าเกมใบ้คำค่ะ เราจะแบ่งคู่มีทั้งหมดสองคู่ด้วยกันนะคะ พี่ไฮค่ะ แล้วก็พี่ตั๊กนะคะ จะคู่กัน และเดี๋ยวเหมยก็จะคู่กับนัทเหมือนเดิมนะคะ เกมวันนี้ก็คือหนึ่งคนทายหนึ่งคนใบ้นะคะ คนใบ้ห้ามใช้คำพูด ห้ามใช้กิริยาท่าทางอะไร ใบ้ได้แค่เสียงอย่างเดียวห้ามพูดด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะหายแค่ไหนไปเลย
เป็นสัตว์ปะเอ้ยเป็นการ์ตูนปะ เป็นการ์ตูนโดนดัก
ถูกต้อง
ดูเก่งดูเก่ง
ต่อไปนี่
อะไรวะ
นาฬิกาปลุก
ไม่ใช่
เป็นตัวละครเหรอเป็นการ์ตูนเหรอ
ไม่ใช่
พูดมา
อะไรวะ
เปิดฝาเหรอ เฮียอะไรของมึงไอ้สัส
สัตว์เหงื่อกูแห้งแล้วเนี่ย มันเป็นเสียงของอะไรล่ะ
นาฬิกาไง
ไม่ใช่ รายการมันก็ต้องติ๊กตอกติ๊กตอกดิ
กูไม่รู้
เอาเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่
เออเออเออ
แปะ
เปิดฝาเปิดฝาขวด
ไม่ใช่ ฝาอะไรมันจะเก๊กกอกเนี่ย
เปิดประตู
ไม่ใช่ แปะ
แปลกเหี้ยอะไรไอ้สัส
ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน
เอาไปก่อนนะเอาไปก่อน อ่ะคำที่สาม
โอ้ยังไงวะ
ผู้หญิง ผู้หญิงเงินป้าเหรอ
ไม่ใช่
เป็นแบบไหน
มันพูดก็ไม่ได้ เออยังไงเดียว
โอ้ย
ไอ้
ก็ผู้หญิงไง เป็นคนเหรอ
ไอ้
เป็นคนเหรอ เจ็บเหรอ
ไม่ใช่
เจ็บขา
เอ้ยขำ
ไอ้ไอ้
เล่นกัน
โดนเหรอไอ้สัส
ไอ้ ไอ้
ปวดขี้เหรอ
คิดเลย อะไรอะ
เป็นผู้หญิงปะเป็นผู้หญิงปะ
ไม่ใช่
เป็นคนปะ
เออไอ้
โอ้ยเหี้ยอะไรวะ
โอ้ยเหี้ยอะไรวะ
เหี้ยเนี่ย
โดนตบเหรอ
วายได้ป่าวะ
เออไว้ได้
วาย
กระเทย
เออ
โวยเอ้ยติ๊กตกติ๊กตกแล้ว
เอาคนละอันกันแล้ว คนละภาพแล้ว รอเลย
มาแล้วค่ะต่อไปนะสรึง
อืม อะไรวะอ๋อ
สเปรย์
เออ
เออถูกต้องถูกต้องถูกต้องกระป๋องสเปรย์นะอ่ะ
อืม
เอ็ม สิบหก
ไม่ใช่อีกอย่างหนึ่ง
ปืน รถไฟ
ปัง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 
รถถัง
ไม่ใช่
รถถังอะไรปัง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 วะ
ปืนอะถูกแล้วปืนอะไร
ปืนสั้น
ไม่ใช่วนไปเรื่อยๆปังปังปัง
ปืนแก๊ปปืนแก๊ปปืนแก๊ป
ก็แกะตึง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 
ปืนแก๊ป
ไม่ใช่
ปืนแก๊ป
ปืนแก๊ปอะไรยิงกันวะ
ปืนอะไร
เอ็ม สิบหก
ไม่ใช่อย่างหนึ่ง
กูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้
ปุ๊บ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 
ระเบิด
ไม่ไม่ใช่ระเบิดไม่รู้ว่าอย่างนี้
ระเบิด
ผ่าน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 
ก็บอกอยู่ว่าปืน
ข้ามไหมข้ามไหม
ข้ามข้าม ไม่รู้จักปืนอันนี้
โอ้โหอันนี้ยากว่ะ
โอ้ยสัตว์เลย
อีกแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย รองเท้า
เออรองเท้าอะไร
รองเท้าส้นสูง
เอา
ถูกเฉยเลย
ไอ้สัตว์ภาพนี้เลยถูก
บอกแล้ว
ไอ้เหี้ย
อ่ะอ่ะ
ที่อย่างนี้ถูกเฉยเลยอะไรวะ
หมดยังหมดยัง หมดยัง
มีอะไรที่ไม่ถูกนะเวียนนี้อ่ะแก้ตัวหนึ่งครั้ง
เอออันนี้มาใหม่ แปะ
ไอ้แป๊กนี่อะไรวะ แป๊ก ไฟแช็กเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แช็คว่าอะไรเสียงแบบนั้น
อย่างหนึ่ง
มันคืออะไรมันคือคน
แปะ
กระเด็นเหรอกระเด็น
ไม่ใช่
ตก
ไม่ใต้ไม่ใช่ตก แปะ
อ่ะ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 นุโรทำท่าให้ดู
แปะ
อ๋อ คุณรู้แหละ
อ๋อ ไปเลี้ยวควาย
เออ มันไม่เหลือเหรอ เอาก็ตกไปเลี้ยวมันแปะก่อนเลย มันต้องแปะก่อนหรือวะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ไฟเลี้ยวทำไง
ผ่าน ก็แปะ
ก็แปะไงก็ถูกแล้วอ่ะ
ไฟเลี้ยวไหนบ้างไฟเลี้ยว
จริงๆไม่มีอีกภาพหนึ่งไม่ใช่เหรอวะ
บอกดิว่าทำยังไงถึงต้องถูกต้อง
ทำไงถ้าไฟเลี้ยวทำไง
ทำมาเลย
ก็เหมือนกัน
มันมีภาพหนึ่งไม่ใช่เหรอแกนที่ข้ามไปอ่ะมีเยอะเหรอ
มีอีก
มี
มีอย่างหนึ่งลองดูอย่างหนึ่ง
ข้ามนึง
ตึ๊ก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 
ปืน
ปืนน่ะถูกแล้ว
เออปืน
ก็แค่ปืนมึงไม่ต้องอะไร
ปัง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 
กูไม่รู้
ปืนอะไรยิงรัว
ปูนระเบิดปูนระเบิดปูนระเบิด
ปืนระเบิดเป็นยังไง
กูจะรู้ไหมวะเนี่ยกูไม่เคยมีปืนอ่ะ
เฉลยเลยเฉลยเลย
เกิดเลย
ปืนอากา
ปืนอาก้า
โอ้โหไม่ต้องอ่ะแค่ปืนก็พอ
ได้กี่คำอ่ะ
โอเค ตามพี่ตักอ่ะคำแรกของพี่ตัก
มึงอย่าเพิ่งขำดิ ปรุงปรุงปรุง ปรุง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  น้ำเดือดเหรอ
ห้ามช้ำมือ
ตรงตรงตรงยอดมันอะตรงยอดมันอะ
ให้ใช้ใช้ได้แค่เสียง
แปะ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 
ฝนตก
ปุ้ง
พุ
ปรุงอะไรวะ ห้ามใช้มือ
พุ
พุ
ประทัดเหรอ
ปูอะไร
ปรุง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 
มันคืออะไรวะปุ้งปุ้งปุ้ง
ประทัดเหี้ยอะไรนะปรุงปรุงปรุงมันอยู่ในน้ำเหรอ
มาแล้วจุ๊บ
อะไรต่อ
ต่อไปอ่ะคำต่อไปละ
เฮ้ยเสือ สิงโต ผีเหรอ ปีศาจเหรอ มึงเจ็บคอเลยป่ะเนี่ย เสือเหรอไม่ใช่เสือสิงไม่ใช่เสือสิงเหรอ ชาวล็อกเหรอ
เดี๋ยวเมื่อกี้ขอขอมือชาวร้องหน่อย
โอ้โห สิบแปดบวกมากเลย มีชาวล็อกมึง
ออด
ออด
ถูก
ง่ายจังวะ ออด
แบตเตอเลี่ยน
เฮ้ยไม่รู้วะ
เฮ้ย สูงเฉยเลย
เก่งเก่งเก่ง
เออต่อไป
ดูดน้ำ
ไม่ใช่
ยางรั่ว
ไอ้สัส
ลูกโป่ง ดูด ดูดน้ำ
ห้ามใช้มือห้ามใช้มือ
ลมออกเหรอ ฟูเหรอจิกฟูเหรอ
ไอ้สัส ไม่เคยดู
จิก เหมือนเดิมเลย ปล่อยปล่อยลมเหรอไออะไรวะตะปูเรือใบเหรอ
ที่มึงชอบดูดอ่ะแล้วมันต้องแบบ
เฮ้ยบอกไม่ได
อ๋อไฟแช็ก้
้บอกไม่ได
บอกได้
บอกไม่ได้พี่ตังบอกไม่ได้
คนขี้โกงไง
บอกไม่ได้
สุดอ่ะ
ห้ามบอกแบบนี้บอกไม่ได้ ครับต่อไป
ต่อไป
อึดอัดอะ
เฮ้ยทันเฉยเลย
พัดลม
เออ
โคตรง่ายเลยอะไรวะโคตรง่ายเลยวะ
ไม่รู้ได้ไงวะ
ก็สายหน้าใช่ไหมรู้ว่าสายหน้าใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่
จิ๊บจิ๊บแบบอ่อน เบเบมากอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูทีมเราทีมเรานี่คือไอ้เหี้ยขี้โมกไอ้สัส ทีมเราหืมเหนียวด้วยทีมเราไงบอกให้ไปดิขิงดิขิงดิ
สบาย สบาย
มาเริ่มคำแรกกันเลย
ของเขาข้ามทั้งสองคำเรายังไม่ข้ามสักคำ
เอ้ย จัดไป
หนึ่ง
กริ๊ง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 
กิ้ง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 
ใช่
กระดิ่ง
กิ้ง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 
อ่ะ
ก็กระดิ่งไง ถูกแหละ
ถูกไหมเนี่ย
ถูกแหละเออถูกแหละ
เอ้าอะไรวะ
อ่ะ
เหี้ยเลยผีดิบ ซอมบี้
เออ อ่ะต่อ
ฟังดีๆ ตับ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 
เฮลิคอปเตอร์
อะไร
ถูกหมดเลย
เทียบเอาตั้งแต่ใช้งานแรกเลยนะ ลอกลอกลอกแต่
โอ้ย เหี้ยเลย
ฟังดีๆมึงฟังดีๆตรตรตร
ไอ้อะไรวะ
แต่ แต่ แต่ดูดู
มีหลายเบอร์มีหลายเบอร์ด้วย มีหลายเบอร์ด้วย
เอาใหม่ฟังดี
คอแลกคอแลก คอแลกคอแลกคอแลก
ๆเออ
รถไถ
แล้วถ่ายเอาอีกแต่กูแต่กูแล้วถ่ายอะฟังดีตั้งแต่แรก แรกแรกแรก แตก แตก
เหี้ยอะไรวะไอ้สัส แตก แตก รถยนต์ มอไซค์
ไม่ใช่ แตกงือแตกงือ
เครื่องซักผ้า
ชื่อแต่ว่ารุ่นไหนดังขนาดนี้วะไอ้เหี้ย
ถังถังแยกไงถังแยกตักอื้อเลยมีเบอร์
ไม่ใช่ ฟังตั้งแต่แรกเลยดีนะกอกแกกกอกแกกอกแก
ก็แหลกก็แหลกด้วย เหี้ยอะไร
แตก แตก แตก
พัดลม
ไม่ใช่พัดลมอะไรเขาเล่นไปแล้วตะกี้
อะไรอ่ะ
ฟังดีๆนะตั้งแต่เริ่มใช้งานเลยนะ
ข้อแรกข้อแรก
กระแกกระแกแตก
เหี้ยอะไรวะ
แตก แตก ไอ้เหี้ยมึงไม่รู้เรื่องจริงๆเหรอ
อะไรกระลักกระแลกกระลักกระแลก
ข้ามไปข้ามไป
เออข้ามก่อนข้ามก่อน
ข้ามข้ามกันข้ามกันเหี้ยอะไรวะกระลักกระแลกกระลักกระแลก
เอ้ยแต่
เหมือนชอบมา
มึงโอ้ยหัวเราะอยู่หูแดงแล้ว
ไอ้เหี้ย
เอานะ
งานบวชเหรอ
เอาใหม่ดิเอาใหม่
ฟังดูดีๆดูป่าดี
เสียงโทรศัพท์บ้าน
เสียงโทรศัพท์ก็กลิ้งกลิ้งปี๊ด
นกหวีด
โอ้ยเหี้ย ตัวกูสัตว์
เขาบอกว่าปี๊ดก็จบแล้วอะไรแบบ อะไรมึงบ้าหรือเปล่า
มีมีมีลูกแก้วข้างในไง นกหวีดแบบมีลูกอะ
ต้องมีของแถมไงไอ้สัตว์
ไอ้ยี่มันกรึ๊ดเหี้ยอะไรวะ
มีลูกดิ้นอยู่ข้างในอะ
ดุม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 
กองชุด
กองชุดก็ตรึงตึงโป๊ะตรึงตึงโป๊ะดิ ไปดิ
อะไร
ดุม ดุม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 
เบส
ถูกต้อง
ภาพหนึ่งก่อนอีกภาพหนึ่งที่ข้ามไปอ่ะ
ล็อกกระแลกเนี่ยอะไรวะ
เออ
ฟังฟังดีๆ
อืม
เหนื่อย
เหี้ยก็ล็อกกระแลกก็แลกแตก แตก เหี้ยคืออะไรมันคืออะไรกูอยากจะรู้ แต่ทำไมมันต้องมีล็อกกระแลก
เอา เอาเอาตอนเอาตอนใช้งานเลยนะ แต่
แตกงูมันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าอะไร
ใช่ แต่
เครื่องปั่นน้ำผลไม้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย แล้วมึงจะกระล็อกกระแลกทำไม
เอาใส่ของแล้วแบบน้ำแข็งใส่ผลไม้ไงกระลักกระแลกกระแลกแล้วเมื่อกี้มีปิดฝาให้มึงด้วยนะกระลักกระแลกแล้วแก๊กแล้วก็กดปุ่ม
วูดก็ได้วูด
อันนี้เสียงดังกว่าผมแหละคนละ
เมื่อกี้ก็มี
เบอร์สุดอะเบอร์แรงสุดอะ ไป
นี่โคตรเหมือนเลยแหละเมื่อกี้
เริ่ม
ตามผมทายเหมือนรีแล้วนะครับทุกคน
เริ่ม
ดูกัน ตัก ตัก ตักอย่างเงี้ย เสียงอ่ะ
อ๋อ ที่พระคนจีนสวดอ่ะ
นำโม
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
นำโมหัง
เอาใหม่ฟังฟังดี
ไก่สองตัว
ๆไม่ใช่
ตัวใหญ่กับตัวเล็ก
อะไร
แต่ไก่ตัวใหญ่กับตัวเล็ก
ถ้าเป็นเสียงอ่ะ ติ๊ก ต๊อก ติ๊ก
นาฬิกา
เออ
มึงตั้งแต่แรกก็ติ๊กตอกมึงพูดว่า
ไม่ต้องติ๊กไง
ติ๊กตอกก็รู้แล้ว โอ้มึงไงยากมาก
จิ๊ดจิ๊ด จิ๊ดจิ๊ด
จิริจิริ
อะไรวะ
จิริจิริ
เอาใหม่เอาใหม่
จิ๊ดจิ๊ด
แต่ระเบิดเหรอ
เสียงแบบเสียงแบบใช้งานมันเลยเสียงใช้งานเลยเอาแบบใช้งานเลย
ระเบิดเวลา
ไม่ใช่
เหี้ยอะไร ไม่รู้
เอาแบบเสียงใช้งานมันเลยอะ
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เอายาวๆหน่อยดิ
มันมันใช้แค่นี้แหละคือเวลาใช้งานมันใช้งานแค่นี้
ใช้แค่นี้เหรอ สั้นใช้เวลาเวลาใช้คือสั้นแค่นี้เหรอ
ใช่
ซื้อมาทำไมวะ
มัน มันใช้แล้วเนี่ย
เหี้ยอะไรที่นี่นี่วะ
นี่เสียงใช้งานมันเสียงใช้งานอะ แกะจิ๊ด จิ๊ด แกะจิ๊ดจิ๊ด เงี้ย
อ๋อ
อะไร
ระเบิดเวลา
โอ้ ไม่ใช่
ข้ามก่อนข้ามก่อนข้ามไป ยังไม่ทันไปเลย
ชั่ว ชั่ว
เอาใหม่ ซึ่งเหงือคงเหรอ
ไม่ใช่ อีกอย่างหนึ่ง
อะไร
ชี้ชงชา
งิ้ว
เออ
ง่ายๆแบบนี้นะเอาง่ายๆแบบนี้
ต้องอย่างนี้อยู่แล้ว
ไหลไปเลยอะไร
งิ้วไง
ไม่ใช่นิ้วเอาไปแล้ว
เอาไป
เดี๋ยวนะ
กังฟูเหรอ
ไม่ใช่
ไอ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 นี่รู้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนึกก่อน อะไรวะ ใส่ชุดสีเหลืองอะ
ไม่ใช่
อะไรชื่ออะไรนะ
อันนั้นมันวูดลี
เออวุฒิ
ไม่ใช่ ปิ๊กป๊อก ปิ๊ก ป๊อกปิ๊กป๊อก ปิ๊กป๊อกปิ๊กป๊อก
ใช่ โยกเลย
เย้
เหมือนเกมเหรอเกมเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ รู้แล้ว ปิงปอง
เออไอ้ยี่เกมอะไรวะปิ๊กป๊อกปิ๊กป๊อกบ้าหรือเปล่า
นึกว่าเกมแบบลงท่อเกมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ ครืน ครืน
มอไซค์
เครื่องปั่นเลย
ไม่ใช่คือเหมือนเครื่องปั่นเหรองั้นทำไม วิว
อะไรพี่ เตรียมสาวพี่พี่เหรอ
ไม่ใช่
เฮ้
วู้
ไอ้นี่เหมือนเครื่องปั่นมาก
ไอ้เหี้ย
มันทำอะไรมาเหมือนแบบพวกหมอคงเหมือนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนบูธลีอ่ะ
เดี๋ยวนะ ตุ่มอ้าวอ้าว อะไร
สว่าน
เออไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะบ้าตาย
ครบยังหมดยัง
ยังยังอีกเหรอ
อะไรอ่ะแพททึ่นแพททึ่น แพททึ่น
เอาไปฟัง
แพททึ่น
ฟังฟังดีๆ ทัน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 แก๊ก ทัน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  บูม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 
มอเตอร์ไซค์
ต้องแก้อีกคำหนึ่งป่ะ
ใช่
ข้ามไปเมื่อกี้
อีกคำหนึ่งใช่ไหมที่ที่ข้ามใช่ไหม
อืม
แกลกจิลิกจิลิก แกลกจิลิกจิลิก
แกะจิริจิริ
อันนี้คือแบบตอนใช้งานเลยตอนใช้งานมันจริงๆอ่ะ
แกะแกะจิริจิริแกะจิริจิริ
ใช่
แกะติดติดติด
เราใช้งานไปเลย
แกะติดติดติด
โอ้ย แกละจิลิจิลิ
แค่นี้ไง
ใช่ แค่นี้แหละ
เหมือนเดิม
มันทำอะไรซื้อมาใช้แค่เนี้ย
แค่นี้แหละ เออ
ใช้แค่นี้
ใช่ คือเสียงมันมีแค่นี้ก็ใจไหม
ก็แบบซื้อมาใช้อะ เปลืองตังค์ ใช้แค่แท็ดติดติดแท็ดติดติดเลยนะ
เออ
ไอเนี้ย ที่ให้กระเป๋าอ่ะ
โอ้ไปกันใหญ่เลยไม่ใช่
ที่เลี้ยง อะไรวะที่ดิจิมอน
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดิจิมอนบ้าเลยเอาไหม
ธรรมก๊อตธรรมก๊อต
เออทำมาคอส
ชิลิชิลิ แกะ
ชิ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  อะไรอ่ะยอมเหอะเฮียกูไม่รู้
กล้องกล้องเนี่ยกล้องไงกล้องถ่ายรูปไงแกะชิลิชิลิไง
กล้องถ่ายรูป
ก็หมดแล้วครบ นะครับครบทุกคนแล้ว
อย่าสรรหาเล่นอีกขอร้อง
ก็วันนี้มีมาร่วมสนุกนะครับก็มีเฮียไฮเฮียไฮก็คือพี่ของเมลี่นะครับกับพี่ตั๊กเนาะนี่แหละ
แต่ว่าจะใส่เสื้อดำทำไมเนี้ย
เฮ้ย ไป ไปเดินเล่นมา
เออ อ่ะสำหรับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะ พอหอมปากหอมคอนะคะเอาเป็นว่าคลิปหน้าจะหาอะไรสนุกสนุกมาให้เล่นกันใหม่อย่าลืมกด subscribe ช่องติดตามช่องและให้กำลังใจเราวันที่ทุกคนไม่ใช่วันที่ทุกคน <laughs> ฟังมาใส่เยอะเกินไป
แหมบอกบอกเลยนะว่าไปไหนมา
คอมคอมเมนต์ความคิดเห็นแต่ละคนนะคะเป็นกำลังใจให้เหมยกับนัททำคลิปมากๆเลยจริงๆนะบอกเลยว่าแบบว่าที่ทุกคนพิมพ์มาคือแบบว่าเอ้ยมีกำลังใจทำคลิปมากๆเลยสำหรับ
ครับ
ก็เราก็ขอบคุณเด้อขอบคุณทุกกำลังใจเลยขอบคุณทุกคำติชมเลยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคนจริงๆ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
Are you listening?